สวัสดีครับ วันนี้พบกับลอดดากอยากเล่า วันนี้เราจะมาเล่าประวัตินักเตะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ว่าที่ตำนานของลิเวอร์พูลถ้าจะมีสักตำแหน่งที่คนเล่นฟุตบอลทุกคนไม่อยากจะเล่นนั่นก็คงหนีไม่พ้นตำแหน่งตัวรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบ็คขวายิ่งแล้วใหญ่ ใครจะไปสนตำแหน่งที่ไม่ถูกไฟสปอตไลท์ส่องไปถึง แต่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาตำแหน่งนี้เฉิดฉายและถูกจับตามองอีกครั้งจากการเล่นของเด็กหนุ่มสเกลเซอร์ นามว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เท้าขวาที่เปิดบอลได้อย่างน่าเฉียบคมพอๆกับกองกลางระดับเทพของนักเตะหมายเลข 66 ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของเดอะค็อปได้อย่างรวดเร็ว และถูกคาดหวังให้เป็นตำนานสเกลเซอร์คนต่อไปของเมืองลิเวอร์พูลและนี่คือเส้นทางของเจ้าหนูคนนี้ที่ก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปเขาผ่านอะไรมาบ้าง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ลืมตาดูโลกเมื่อปี คศ 1998 ในเขตเวสต์ดาร์บี้เมืองลิเวอร์พูล นั่นทำให้บ้านของเขาอยู่ในละแวกเมลวูดสนามซ้อมของลิเวอร์พูล โดยเขาได้รับทุนจากสถาบันของสโมสรตั้งแต่อายุ 6 ขวบ นี่คือจุดเริ่มต้นของหนึ่งในแบ็คขวาที่ถูกจับตามองมากที่สุดในฟุตบอลยุคปัจจุบัน เทรนต์เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี 2018 ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาพร้อมมอบวิญญาณทั้งหมดให้กับหงส์แดง คือเมื่อเขาได้สัมผัสบรรยากาศในแอนฟิลด์และได้ดูลูกยิงวอลเล่สุดสวยของหลุยส์กาเซียในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2005 ที่พบกับยูเวนตุสจากช่วงเวลานั้น มันทำให้ผมรับรู้ได้ว่าผมต้องการเล่นให้กับลิเวอร์พูลตลอดชีวิตที่เหลือ และผมจะสนับสนุนลิเวอร์พูลตลอดไป หลังจากนั้นเขาค่อยๆ พัฒนามาตามลำดับ โดยได้รับหน้าที่ให้เป็นกัปตันทีมในชุด U16 U18 ภายใต้การคุมทีมของเปปินลินเดอร์โค้ชทีมเด็กในตอนนั้น ซึ่งเขาคือโค้ชคนแรกๆ ที่เห็นแววของเด็กน้อยคนนี้ เทรนต์มีความเข้าใจและมีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นฟุตบอล ซึ่งแน่นอนเขาสามารถเล่นฟุตบอลในแบบที่เราไม่คาดคิดได้ เขามีความคล่องแคล่ว แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือเขามีการตัดสินใจที่รวดเร็วและเฉียบแหลม เขาอ่านเกมออกว่าจะเกิดอะไรขึ้น และสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองหรือเพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่เพียงลินเดอร์เท่านั้นที่เห็นความสามารถของดาวรุ่งในตอนนั้น สตีเวนเจอราร์ดก็เป็นหนึ่งคนที่เห็นเพชรเม็ดงามนี้ก่อนใคร โดยเขาเคยเขียนบรรยายสรรพคุณของอาร์โนในวัย 16 ปี ไว้ในหนังสือชีวประวัติของเขาว่าเทรนต์อาร์โนสามารถจะมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้ เพราะเขาเป็นเด็กที่ขยันซ้อม และเขามีความมุ่งมั่นในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาค่อนข้างผอม แต่เขามีคุณสมบัติทั้งหมดที่คุณต้องการเลยนะ เขามีทัศนคติที่ถูกต้องและมาจากเวสต์ดาร์บี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมลวูด ดังนั้นเทรนต์ก็เป็นนักล่าฝันอีกคนหนึ่ง เช่นเดียวกับผมที่เคยพยายามเป็นเหมือนจอห์นบาร์นสตีฟแม็กมานามาน ตอนนี้เทรนต์ก็เติบโตขึ้นมาแล้วอยากจะเป็นผมในขณะที่เล่นอยู่ในสวนสาธารณะเมอร์ซี่ไซด์ในปี 2015 ผลของการบ่มเพาะฝีเท้าตั้งแต่อายุ 6 ขวบของเขาเริ่มออกดอกออกผล เทรนต์ถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ไปเล่นเกมพรีซีซั่นแม้แต่ยังไม่ได้ยึดตำแหน่งตัวจริง แต่ก็เป็นการเริ่มต้นในฝันของสเกลเซอร์หลายๆคน ในฤดูกาลถัดมาความฝันของเขากลายเป็นจริง ด้วยการประเดิมเป็น 11 ตัวจริง ในเกมลีกคัพเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ก็คงเทียบไม่ได้กับเกมต่อมาที่เขาได้รับโอกาสในศึกแดงเดือดเจอกับคู่รักคู่แค้นตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขารู้จากปากคล็อปว่าจะได้ลงเล่นเพียง 4 ชั่วโมงก่อนเกมเท่านั้น ทันทีที่ผมรู้ผมรีบโทรไปบอกแม่และแม่ก็ร้องไห้ออกมาทุกคนรอบตัวผมมีความสุขมากๆแม่ให้คำแนะนำว่าไม่ต้องกังวลและลงไปเล่นให้เต็มที่ตอนประมาณช่วงเที่ยงของวันนั้นคล็อปเดินมาบอกผมว่าพร้อมลงเล่นไหมผมก็ตอบไปว่าพร้อมครับเขาบอกว่างั้นเรามาลองดูกันนั่นคือตอนที่ผมรู้ว่าผมจะได้ลงเล่นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่รู้ก่อนแข่งไม่กี่ชั่วโมงถ้าผมรู้เรื่องก่อนหน้านี้ผมอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้บทสรุปของฤดูกาลนั้นเขาได้ลงเล่นไป 12 นัดและกลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรฤดูกาลต่อมาเทรนต์กลายเป็นดาวจรัสแสงอย่างเต็มตัวเมื่อคู่แข่งในตำแหน่งของเขาอย่างนาธาเนียล คลายและโจโกเมสได้รับบาดเจ็บยาวเขาได้ลงเล่นไป 33 นัดในทุกรายการนั่นรวมถึงนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พ่ายต่อเรอัลมาดริดด้วยโดยเกมนี้ทำให้เขาสร้างสถิติเป็นนักเตะอังกฤษอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในเกมนัดชิงรายใหญ่ที่สุดในถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยฟอร์มอันสุดยอดในฤดูกาลนั้นเขาถูกแกเร็ธ เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษสำหรับฟุตบอลโลกในปี 2018 ในรัสเซียแม้จะเป็นแบ็กอัพให้กับทริปเปียร์แต่เขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมรอบแบ่งกลุ่มกับเบลเยียมทำให้เขากลายเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษอายุน้อยที่สุดที่เคยลงเล่นในทีมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายฤดูกาล 2018-2019 เป็นปีที่แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยิ้มได้อย่างเต็มที่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเมื่อทีมคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 แม้ในเกมลีกจะพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายทำได้ 97 แต้มตามหลังแมนซิตี้แค่ 1 แต้มแล้วลองทายดูว่าใครยึดตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวาของทีมชุดนั้นใช่แล้วเขาคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในวัยเพียง 20 ปีที่พ่วงสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเกิน 50 เกมนักเตะอายุน้อยที่สุดของพรีเมียร์ลีกที่ทำ 3 แอสซิสต์ในเกมเดียวกองหลังที่แอสซิสต์มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลและมีชื่อเข้าชิง PFA ฤดูกาลล่าสุดก่อนที่จะเกิดโควิดเขากำลังเดินหน้าทำแอสซิสต์ด้วยการเปิดบอลอย่างเฉียบขาดโดยทำไป 12 แอสซิสต์เป็นรองเพียงแค่เควินเดอบรอยน์ที่ทำไป 16 แอสซิสต์แต่อย่าลืมว่าเขาเล่นตำแหน่งแบ็คขวาตอนนี้เทรนต์สถาปนาตัวเองกลายเป็นนักเตะตัวหลักที่ขาดไม่ได้ของลิเวอร์พูลแต่ใครจะรู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น้อยโดยลุงของเขาทำงานเป็นเลขานุการสโมสรเก่าแก่ของโอลด์แทรฟฟอร์ดและคุณย่าเป็นแฟนสาวคนแรกของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนคงดีใจที่พวกเขาเลิกกันไปก่อนโดยครั้งหนึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยเอ่ยปากถามเด็กหนุ่มสเกาเซอร์คนนี้ว่าทำไมไม่มาเล่นให้กับแมนยูล่ะคำตอบที่ออกมาจากปากของเทรนต์คือแม่ผมไม่ขับรถบนมอเตอร์เวย์ครับนั่นหมายถึงเขาไม่อยากห่างไกลจากบ้านเกิดของเขาที่ที่เขาโตขึ้นมาและเขาคิดว่าการที่อยู่กับครอบครัวจะช่วยพัฒนาเส้นทางอาชีพของเขาได้ดีกว่าและนี่คือเรื่องราวบางส่วนของเด็กหนุ่มที่อยู่สโมสรมาตั้งแต่6 ขวบไม่สิอาจจะตั้งแต่ลืมตาดูโลกเลยด้วยซ้ำจนก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของทัพหงส์แดงแต่ยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของเด็กหนุ่มวัย 21 ปีคนนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่เขาจะสร้างเส้นทางของตัวเองและก้าวขึ้นไปเป็นตำนานของชาวสเกาเซอร์อย่างที่รุ่นพี่สตีเวนเจอราร์ดเคยทำเอาไว้แต่แค่เปิดตัวก็ทำได้สวยงามแบบนี้ชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คงถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้ไม่ยาก สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ